เอาละเหมือนเรากำลังเจอสถานที่หนึ่ง ตรงนี้แน่ๆมีอะไรไหม ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค เราก็หาบ้านอีกหลังหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นหลังสุดท้ายหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรเราต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนพวกซอมบี้มาชุมนุมมันละ จะแย่เอาแล้วเนี่ย โอ้ โหแถวนี้พวกซอมบี้มันเยอะจัง มันมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย โรงงานแห่งนี้มันเป็นโรงงานที่คุ้นๆนะ เอาละเจออีกแล้วที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เลย เอาละแย่ละเปโลมา เร็วเร็วเร็ว รีบเข้าไปจัดการ ขึ้นไปข้างบน เอาละทีเนี้ย จัดการมันซะ
That was my last shot.
กระสุนแล้วหมดละ
Just one left.
เราไม่มีอะไรเพียงพอละ เร็วเข้า มีระเบิดไฟอยู่ น่าจะใช้ได้อยู่
Fire in the hole!
เยี่ยม
Now that left the mark.
แต่ใช้อะไรได้ไม่มาก เอาละเร็ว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  รีบจัดการรีบเคลียร์ ก่อนที่พวกมันจะมา มันมาละอุ๊ยแย่ละ
I need a better plan than this.
ระเบิดไปดิลงไปลงไป เกือบไปแล้วเกือบโดน เกือบแย่ เร็วเร็วกระสุนให้หมดไปขึ้นไปข้างบน เร็วเข้าเร็วเข้าสิ อุ้ยแย่แล้วมันขึ้นมาได้ยังไง มันขึ้นมาได้ยังไง นี่ไง นี่ไง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว เข้า
And that's my last man.
เปโลอยู่ไหน แย่ละเปโลมันมา เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เราไม่มีแย่ละลงไปทำไม ลงไป มายัง มันมาไหม ลงไปข้างหลัง เร็วเข้าเร็วเข้ารถขึ้นรถ ขึ้นรถเข้าไป เร็ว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  เร็วเข้า เร็วเข้า นี่ไงโอเคเคลียร์ได้อยู่ มันมาเยอะเกิน เร็วลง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  อะไรกันครับเนี่ย ฝูงซอมบี้นี่คืออะไรกัน โอ้โหเยอะมาก
And that was the last one.
เร็ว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 ขึ้นไปบน
Looks like I'm empty.
หมดละกระสุน เราไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ เร็วๆหาของหาของ ให้เร็วที่สุด โอเคได้อยู่ได้กระสุนมาเยอะเลยกระสุนที่เราต้องการด้วย อุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เร็วเร็วเร็วเข้า เอาละทีนี้แหละ
Okay, it's on the ropes.
จัดการได้สบายแล้วตอนนี้
This plague heart is down for the count.
เยี่ยม เคลียร์เรียบร้อย ฮ่าฮ่าทีนี้เหลือธรรมดาละ ตายไปซะพวกนี้ นี่ไง หลบไป
I gotta rest.
นี่ไง นี่ไง อย่ามายุ่งกับฉัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ปลอดภัยหรือยังนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจ เราต้องหาของก่อน เก็บของให้หมด อย่าให้เหลือเลย
Found a fat load of nothing.
ว้า
That's a lot to carry.
ว มีของพึบเลย
Life's been hard lately, but we're figuring it out.
เยี่ยมไป เลย เก็บของเลยแล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวคันนี้ใกล้พังแล้วด้วยอ่ะ ต้องซ่อมก่อน มีเรื่องที่ต้องไปลุย 2,000 กว่าเมตร ซึ่งไกลมากๆเลย ยังไงเราก็ต้องไปทีนะ โอเค ยังไงก็ต้องไป ตอนนี้ทุกอย่างยังปกติอยู่ เอาละรีบไป รีบไป เอาละใกล้ถึงแล้ว เหมือนมีคนขอความช่วยเหลือตรงนี้ เราต้องไปช่วยเหลือเขาด่วนเลย อย่างน้อยก็ได้เป็นพันธมิตรกัน อุ๊ยแย่ละ ชนไปเต็มๆเลย ดีแล้วรถไม่พัง หลังนี้สินะ มีอะไรให้ช่วยเหรอ พวกนาย
Mi casa, su casa, or whatever.
อ่าฮะ
Bye now.
โอเค ได้
Okay, great.
เดี๋ยวเราจะหาให้ เขาต้องการน้ำมัน นี่ไง ลงไปสิ เรียบร้อย จำได้ว่าหลังรถเรามีน้ำมันอยู่
I just need a second to catch my breath.
นี่ไงจริงด้วย เอาละ เอาไปให้เขา อยู่ตรงไหนอะ
Thanks, buddy.
เรียบร้อย เป็นไงบ้าง โอเคไหม
Catch you later.
เยี่ยมเลย เราได้เพื่อนมาแล้ว ซึ่งเพื่อนคนนี้ดีมากๆ บอกเลยว่าดีจริงๆ ตอนนี้เราเหลืออีก2แห่งที่เราต้องไปจัดการ ต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ตอนนี้เดินทางถึงบ้านละ อีกนิดเดียว โอ้โห พวกมันเยอะมากเลย หน้าบ้านเรานี่คือแบบ เป็นแหล่งรวมพวกซอมบี้เลย โอ้ย เต็มเต็มเลย เอาละ รีบเก็บของ แล้วก็รีบไป หลังรถมีอะไรบ้าง มีเหล็ก เหล็กเราขาดแคลน
Supplies are safely in hand.
เราต้องใส่ไปในคลัง กระสุน เอาละ เร็ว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 จัดการหน่อยเพื่อน จัดการหน่อยเพื่อน เร็วเร็วเยี่ยม ขอบคุณมากเพื่อน เอาละ มีอะไรอีก ต้องเก็บให้หมด
Home sweet home.
บ้านแห่งความสุข เอาละเรียบร้อย เก็บของมาได้หมดละ ได้เวลา พักผ่อนของเราสักที
I just thought of this one spot where my friend T-Dog used to store his medicinal supplies.
ทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนอื่น แหละ ที่ต้องดูแลแทน
I should check it out.
ก่อนอื่นเลยเก็บของให้หมดก่อนเลย ถึงเวลาพักผ่อนของเราแล้ว
Yeah, my mind is like a steel trap sometimes.
I need to work on something personal.
โอเค
It won't take long.
เป็นหน้าที่ของฉันแล้วทีนะ ต้องลุยต่อใช่ไหมได้เลย ในตัวเรามีอะไรบ้าง ก็ยังพอลุ้นได้อยู่มา สิ่งที่เราต้องไปก็คือตรงนี้ไม่ไกลมาก เอาละเราต้องไปดูที่ว่าตรงนั้นไม่มีอะไร
I hope nothing heard that.
ก่อนอื่นเลยขอน้ำมันก่อนแล้วกัน ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ อย่าเข้ามานี่ไง มันมาแล้ว นี่ไง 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 มันถึกมากตัวนี้ ว้า ไปขึ้นรถไป อีกไม่ไกลเท่าไหร่ใกล้ๆเลยแถบนี้ ตรงข้างนี่เอง บ้านหลังนี้เหรอ
Please let this be the right place.
ได้ยินเสียงเปโลด้วยมันมาแน่ยังไง โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย
I'm here and ready to go.
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบสำรวจรีบหาของ ของที่เราต้องหาคืออะไร แย่ละมันมาละ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มันมาแน่มันมาแน่ มันมากันเยอะเลย เร็วเข้าออกจากที่นี่ เร็ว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  เผาไป อย่าเร็วเร็วเข้าอย่าให้มันมามันเยอะเกิน เร็ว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 โอ้โอ้ ลบลบโอ้ยอย่าละ อย่าละ
Not bad, I suppose.
ไป ออกจากฉันไป เร็วเข้า ไม่มีของที่ต้องการเลยตรงนี้น่าจะเป็นชั้นบนมากกว่า
Bloater alert!
ไม่ไหวเหนื่อย เกิน
I knew I'd find it.
เจอละของที่ต้องการ
Exactly.
เยี่ยมเลย พึบเลยของ ลูกดอกอันนี้ มันไม่จำเป็นสำหรับเรา ด้านล่างซอมบี้เต็มเลย ไป เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไปที่รถที่รถ วนก่อนวนก่อนวิ่งวนก่อน วิ่งวนก่อนวิ่งวนก่อน โอเคเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าให้มันเข้ามา มันกำลังมาแย่แน่พวกมันกำลังเดินทางมา เยอะเลย เราต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่รับมือไม่ไหวแน่
There wasn't as much as I'd hoped, but these will do some real good.
ได้ของต้องการละ ไป เร็วเร็วเร็วลงตรงนี้ไม่ได้
The less the better.
เราต้อง โดดลง
We don't want anybody getting addicted to this stuff.
เร็วเข้าเร็วเข้า
Oh, for Pete's sake.
บางสิ่งด้านหน้ากำลังจะมา ไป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  มันมาละ ไม่งั้นแย่แน่ๆถ้าอยู่นานกว่านี้ เร็วเร็วลงเลยรีบลงเลย มาแล้ว ต้องเอาไปให้ใคร เอาไปให้คนนี้เหรอ เขาอยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ โอเคเรียบร้อย
Tough. I'm not sure.
ยังไงต่อ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาละเอาไปใส่ ไป
There we go. That's all of it.
เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยภารกิจ
Oh no, man.
ต้องไปไหนต่อเนี่ย ต้องไปคุยกับคนไหนคนนี้เหรอ ไม่น่าใช่
Bye now.
มีเรื่องที่ต้องไปทำอีก โอเค ให้เราทำอะไรที่เตียงเหรอ ไหน แล้วเตียงอยู่ที่ไหนล่ะ ตรงนี้ไม่น่ามี เอาละเราต้องคุยทุกคน ทุกคนอยู่ไหน ต้องคุยกับคนสองคนในบ้านหลังนี้ โอเคเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Good answer.
เรียบร้อย อีกคนนึง อยู่ไหน
Bad news. We left things lying around and some of our supplies were ruined.
อยู่นี่ใช่ไหม
Anyone listening, if y'all want to make some deals, come on by.
เอาละ เราต้องไปไหนต่อ
We need to toughen up, or we're going to find ourselves dead.
ต้องไปที่บ้านหลังนั้น ได้เลย800 กว่าเมตรจึงไกลมากๆเอาละเราต้องใช้น้ำมัน เราไม่ได้เบิกน้ำมันมา เร็วเข้าก่อนที่มันจะเย็นไปมากกว่านี้ ไม่ใช่เราไม่ไปคันนี้ ลงซะ เตรียมของให้พร้อม เดินทางได้800 เมตร ขับรถยาวๆเลย ตรงนี้พวกซอมบี้มันเยอะมากขอชนหนึ่งทีแล้วกัน เอาละไป เอาละภารกิจอยู่ด้านบนนี้ไปเลย มันต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่ๆ เอาละต้องมาหาอะไร ว่าไง มีอะไรช่วยเหลือ
I got some shit. So I'm down.
ได้เลยเพื่อน
Vamos.
จัดการเลยเพื่อน
Muerto. Looking in.
เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
Oh, hey, that's gonna come in handy.
เยี่ยมได้เหล็กมา เราไปที่นี่ ไป ป้องกันพิธีนะ ผมกำลังขึ้นรถ
Get off, all right?
แย่ละมันมาแน่ โอเค เรียบร้อย ไป เร็ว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  รีบลงไปจากที่นี่เร็ว เร็วเข้า ก่อนที่มันจะมืดเข้าไปมากกว่านี้ เอาละกลับลำซะ ตรงต่อไป300 เมตรไม่ไกล อยู่ตรงนี้นี่เอง ใกล้ๆนี่เอง รู้สึกว่าจะมีผู้หญิงบาดเจ็บอยู่คนนึงด้วยนะ ที่บ้านหลังนั้น เอาละ สวย ไปลงเลย ตรงนี้มีคนอยู่ด้วย ต้องการเจรจาอะไรเหรอ เอาละแย่ละ เราเก็บปืนไปทำไมเนี่ย เราไม่มีปืนใช้ไม่ได้ ว่าไงเพื่อน ก่อนอื่นเลย เราขอลุยที่นี่ก่อน
That was a mistake.
เพื่อความปลอดภัยด้วย
I hope nothing heard that.
ขอเปิดประตูไว้ด้วย ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ
Getting surrounded by the dead here.
มันมาละ ไม่น่าจะมีอะไรบ้างตรงนี้ โอเค ว่าไงเพื่อน
Oh, hi. Sure, whatever.
อ่ะ อือฮึโอเค ขอบคุณมาก
Adios.
ได้มาละ ยา เอาไป ให้ใคร
You ready to die?
เฮ้ย ยาละ ยาละ
Coño!
ยาละ ยาละ รีบไป รีบไป
Well, God damn it. Jesus fucking Christ.
เร็วเร็วเร็ว ยาละ ยาละ รีบไป รีบไป
Need to make this last mag count.
โอเค ตายหนึ่ง โอเค ล้ม ล้ม เอาละ ตายซะ มันจะชอยศเรา เกือบไปแล้ว นี่ไง จัดการซอมบี้ก่อน เร็วเข้า เร็วเข้า ออกจากที่นี่ก่อน ซอมบี้มาเยอะมาก เราไม่มียาใช้ด้วย เก็บไป เก็บไป ลงไป ลงไป มาเยอะเกิน
I gotta catch my breath.
เยอะเกินไป รับมือไม่ไหวแน่ รับมือไม่ไหวแน่ เร็วๆเข้า ต้องการอาวุธ ไม่น่าจะมีอะไรบ้าง คนพวกนี้ เยอะไป
There goes my last shot.
ยาละกระสุนหมด ตัวนี้ตัวหนึ่ง เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วข้างหลัง มันมาเยอะเกินไป
Nearly out.
โอ้ยแย่ละ เด็กเชื้อ นิดเดียวไม่เป็นไร ว้าว คนนี้มีปืนดีมาก
Heavy damn load.
เจอยาด้วยปืนอันนี้ปืนอะไรอ่ะ เราต้องใช้ปืน นี่แหละ อยู่ในที่เราค้นหาตัวเขา แต่เวลาออกจากที่นี่ละ ก่อนที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ เราต้องกลับไปที่นี่ ไปให้เร็วเลย ไม่คิดว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นดีนะที่เราแม่นปืนอยู่ ไม่งั้นแย่แน่ มาถึงแล้ว ยังไงเราก็ต้องขอพักที่นี่คืนนี้ก่อนแล้วกัน เอาละเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาแล้วเพื่อน ตรงนั้นมีซอมบี้ด้วยกลุ่มใหญ่เลย ยังไงดีอะ โอเค
You go on ahead. I'll meet up with you at home later.
ไปอยู่บ้านหลังใหม่ซะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยให้เธออยู่คนเดียว เข้าใจไหม
Mm-hmm.
โอเคกลับมาอยู่กับฉันนะ ตอนนี้เขามาอยู่กับเราแล้ว ใช่ไหม เยี่ยมเลยสองคนนี้ ตอนนี้บ้านเราก็รับคนอยู่ทั้งหมด11คน ฉันฝากของด้วยดิเธอน่าจะไปละ ยังไงเราขอพักที่นี่ก่อนแล้วกัน ไม่งั้นแย่แน่ เหนื่อยจริงเลย